สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดู คุณแม่หางดีกับพลายน้อยมิ่งมงคลนะครับผม วันนี้คุณแม่กับเสี่ยมิ่งพากันแอบนอนตอนกลางวันครับ แอบนอนครับผม ดูคุณแม่ครับ สงสัยเมื่อคืนนี้ วันนี้อากาศดีครับ นอนครับผม สัญญาณเป็นยังไงบ้างช่วยแนะนำให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับพ่อเปาอาเสี่ยมิ่ง สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูคุณแม่กับเสี่ยมิ่งครับ แอบนอนกันครับ เจ๊ของเราครับ เจ๊หางดีครับ แอบนอน เดี๋ยวขออนุญาตหมุนโทรศัพท์นะครับ สวัสดีครับ สัญญาณเป็นยังไงบ้างครับ ดีขึ้นยังครับผม สวัสดีครับ ดูเจ๊ของเราครับ หลับครับ ถ้าเป็นช้างปกติเขาจะนอนลงครับ แต่เจ๊ของเรานอนไม่ได้ครับ เพราะว่าต้องคอยให้เสี่ยมิ่งกินนมครับ เวลาเสี่ยมิ่งตื่นขึ้นมานี่ ถ้าเจ๊นอนเดี๋ยวเจ๊ตื่นไม่ได้ครับผม วันนี้ก็พ่อเปาว่างครับ ไม่ได้ไปขายของนะครับผม ก็เลยมาแอบดูแม่หางดีกับเสี่ยมิ่งนอนตอนกลางวันครับ สัญญาณเป็นยังไงช่วยแนะนำให้ด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีมือกล้องก็มือสั่นครับ ดูเจ๊ เราเข้าไปดูเจ๊ใกล้ พอดีเน็ตหลุดครับผม
อะไรนะหาอะไรเราบอกยังก่อนว่าเสื้อผ้าก่อสร้างอะไรนะเสื้อผ้าขายของ อย่าไปจับ
<laughs> ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจครับผม วันนี้ดูกันสดๆไปเลยครับ
ตลอดไปดึงได้เลย
หลับไปได้สักพักประมาณสักน่าจะ10 นาทีแล้วครับ เล่นตั้งแต่เช้าครับเพิ่งนอนครับ
ยังไงเอ้า
วันนี้ก็บรรยากาศดีดูคุณแม่ก็ง่วงหลับด้วยครับ ปกติเจ๊ของเรานี่จะกินตลอดครับ แต่วันนี้ง่วงครับ สงสัยเมื่อคืนไม่ได้นอนกันละมั้งเจ๊นี่
ไอ้มดกินได้ยังไง
สวัสดีครับ อยู่กรุงเทพพระราม2ครับ ดูน้องตั้งแต่เพิ่งคลอดครับ ขอบคุณมากๆนะครับผม ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่คอยให้กำลังใจแม่หางดีและพลายมิ่งมงคลมาตลอดนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม ก็เป็นปกติของช้างนะครับผม ถ้าช้างแม่ลูกอ่อนอย่างนี้เหมือนคุณแม่หางดีนี่ก็ต้องยืนนอนนะครับ น่าจะประมาณสักอีกนานอยู่ครับ เพราะว่า นอนไม่ได้ครับ ถ้านอนเวลาลูกหิวอย่างนี้ ก็เสี่ยมิ่งของเราจะกินนมไม่ได้ครับ คุณแม่ก็ต้องคอยยืนนอนครับ คอยบังแดดให้ลูกอย่างนี้นะครับ เอาอีกแล้ว อือแล้วครับ คุณแม่ ตื่นแล้ว คุณแม่อือครับ ดูตัวเล็กของเรา ดูหูครับ
ผมคนเปล่า
คุณพ่อคุณแม่ FC ก็เข้ามาชมก็รายงานด้วยนะครับ ผมมาจากไหนกันบ้างนะครับ เผื่อผ่านไปแถวบ้านเผื่อไปธุระครับ ได้แวะเข้าไปเล่นด้วยครับผม เผื่อมีของฝากครับ
ไปอาบน้ำเดี๋ยวจะเอามาปีนหัวที่ขาก่อน โอ้ยเจี๊ยบหัวเจี๊ยบ
ดูคุณแม่หางดีครับเล่นดิน
ตุ้งดาวเจี๊ยบตุ้งดาวไปเลย เอ้าหาจริงอยู่มาเสือ
สวัสดีครับ มาจากอยุธยาครับผม
กินหมอนกินนี่แล้วแต่เฮา
กรุงเทพครับ อยากดูคุณแม่นอนตอนคืน <laughs> ตอนกลางคืนมันแบบ ภาพมันไม่ค่อยชัดนะครับ มันเป็นแบบเบลอๆครับ ก็เลยแบบภาพกลัวภาพออกมาไม่สวยงามนะครับ เกาะสมุยครับ เกาะสมุยเป็นยังไงบ้างครับ ช่วงนี้บรรยากาศดีไหมครับ ช่วงนี้ก็น่าจะบรรยากาศดี ทั่วประเทศนะครับ ที่ไหนมี ไม่น่าจะมีฝนตกหรอกมั้งครับ ช่วงนี้
มันก็ตั้งเวลาไว้อยู่ มันก็ปล่อยสองเที่ยวอะ
<laughs> แวะมาก็ได้นะครับเสี่ยมิ่งเอ้ย ดู เจ๊ของเรา ดูเจ๊ครับ
บ่แม่นข่อยลงช่องผิดบ่เฮ้ย
โอ้โหย ลืมดูแบตด้วยครับ ตอนนี้แบตก็ เหลือ 20% ครับ น่าจะไลฟ์ได้แบบสักพักหนึ่งอยู่ครับ ไม่น่าจะยาวเท่าไหร่นะครับผม อยู่หาดใหญ่ครับ กรุงเทพ อุตรดิตถ์ค่ะ ขอบคุณมากๆ คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับ ที่คอยเข้ามาให้กำลังใจ พังแม่หางดีกับเสี่ยมิ่งมงคลนะครับผม ดูเจ๊ของเราตื่นแล้ว เล่นดินแล้วครับเจ๊ เจ๊เราก็กินอิ่มแล้วก็ เอือครับ ถ้ามีโอกาสจะไปหาเต้ามิ่ง FC กรุงเทพครับ ครับผมยินดีต้อนรับครับ ช่วงนี้ก็มาเล่นได้นะครับผม แอบนอนครับ เจ๊เราแอบนอนดูครับดู เจ๊ ตัวนี้เจ๊ก็อ้วนมากครับ ดูพุงนะครับ ดูได้จากพุงครับ กินหญ้าวันละเป็นรถแล้วครับ ดูพุง โอ้โห ใหญ่มากเลย แอบนอนกันครับ ตอนกลางคืนสงสัยพากันเล่นครับ ตอนกลางคืนน่าจะเล่น ดูท่านอน หายซ่าแล้วครับ หลับครับ เสี่ยมิ่งนี่ หายซ่าเมื่อนอนครับ ถ้าไม่นอนนี่ซ่าตลอดครับผม นอนนิ่งเลย ดูเจ๊ของเราหลับ เจ๊หลับครับ นี่แหละครับ คือช้างยืนนอนครับผม เพราะว่า เจ๊จะนอนลงเหมือนเสี่ยมิ่งไม่ได้ครับ เพราะว่าเวลาแบบเจ๊หลับลึกอย่างนี้ เสี่ยมิ่งตื่นขึ้นมาหิวนมอย่างนี้ก็ เสี่ยมิ่งจะกินนมไม่ได้ครับผม เมื่อไรเสี่ยมิ่งจะลงอ่างได้ อ๋อ อีกไม่นานครับ กำลังหาวิธีอยู่ครับผม ครับผม สงสัยตอนกลางคืนน่าจะยุงเยอะนะครับผม เสี่ยมิ่งเลยไม่ได้นอนกับเจ๊ เจ๊ก็คอยไล่ยุงให้คุณแม่ หรือว่าเจ๊แบบกินทั้งคืนเนาะนี่เจ๊นี่ <laughs> ฝันหวานเลยตื่นมาบอกเลขคุณแม่ FC ด้วย เฮ้ย หลับทั้งสองเลยครับ วันนี้ก็ลมเย็นดีครับ เย็นสบายครับ คุณแม่ก็เลยเคลิ้มครับ ดูหญ้าที่เอาไว้ให้คุณแม่ครับ คุณแม่ก็ยังไม่กินครับ ง่วงครับวันนี้ คุณแม่ง่วงครับ คุณแม่ 2020 นะครับ รักลูกมากนะครับ ปล่อยลูกเล่นตามธรรมชาติเลยครับ แต่ถ้าจะให้แบบ ให้ลูกออกไปเล่นไกลๆนี่ต้องมีแบบ หญ้ามาหลอกล่อคุณแม่นะครับ เป็นวิธีครับผม <laughs> ชาร์จแบตครับ นอนชาร์จแบตนะครับ เสี่ยมิ่งนอนชาร์จแบตครับ เดี๋ยวออกมาป่วนพ่อเปาอีกครับ ตื่นเมื่อไหร่ ป่วนทันทีครับ สัญญาณเป็นยังไงบ้างครับ ดูเต้ามิ่งนอนครับ ถ่าย โอ้ถ่ายใกล้โอ้ยกลัวเสี่ยมิ่งตื่นครับ เดี๋ยวโวยวายครับผม กลัวเสี่ยมิ่งโวยวาย ขอแบบไกลๆก่อนครับ ตื่นมานี่โวยวายอีกครับ เจ๊ของเราเนี่ยหลับนิ่งโอ้ยดูพุงออกครับดู ไม่ลดหุ่นเลยเจ๊นี่ เสียงดังชัดเจนจากฮ่องกงสวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมด้วยนะครับผม เดี๋ยวเข้าไป ดูตูด ดูตูด ดูพุงครับดูพุง เจ๊ของเราก็คอยแบบ ยืนจ้องมองนะครับ ดูสถานการณ์ครับ ว่า มีใครจะเข้าไป กวนเสี่ยมิ่งหรือเปล่านะครับผม <laughs> เด็กน้อยครับนอนครับ กินนมแล้วก็นอนครับ กินเก่งด้วย ตื่นตอนไหนไม่รู้เลยนี่เจ๋นี่ นอนยาวเลย ดูเจ๊เจ๊ก็ทั้ง ง่วงทั้งคอยดูครับ เสียงผู้ใดมาบอกเจียวเจียวเจียวอยู่นี่วะ กลัวเข้าไปกวน เสี่ยมิ่งครับ คุณแม่ล้มตัวลงนอนยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าลูกยังเล็กอยู่ครับ คุณแม่กลัวลูกไม่ได้กินนมครับ คุณแม่เลยไม่นอนนะครับผม ตื่นมาวิ่งไล่พ่อเปารัวๆ ตอนนี้ชอบเล่นครับขี้เล่นครับ แกล้งพ่อเปาแกล้งพ่ออ้วนโอ้แกล้งทุกคนเลยตอนนี้เสี่ยมิ่งนี่ ขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าเสี่ยมิ่งไม่นอนหลับนี่คุณแม่นี่จะไม่ได้พักสายตาเลยนะครับ จอมป่วนครับ เดี๋ยวโตอีกสักหน่อยคุณแม่ก็น่าจะสบายครับ เพราะว่า จะมีคนมาพาเสี่ยมิ่งไปเล่นครับ คุณแม่ก็จะได้นอนหลับครับผม ก็ขออยู่ไกลๆก่อนนะครับ เข้าไป ใกล้ก็กลัวเสี่ยมิ่งของเราตื่นครับ เราก็เลย ให้นอนพักผ่อนก่อนครับ เดี๋ยวตื่นมางอแงอีกครับ งอนอีก งอนมาเล่นกับพ่อเปาอีก ช้างน้อยกินอาหารอ่อนก็ น่าจะ ประมาณเริ่มกินได้ประมาณสัก 5-6 เดือนนี่แหละครับ เพราะว่าฟันยังเกิดไม่ครบนะครับ อันดับแรกน่าจะกินได้น่าจะเป็นกล้วยก่อนนะครับ กล้วย ดูครับ คุณแม่ไม่ใช่แบบขอบตาดำแล้ววะ ตอนกลางคืนไม่ค่อยได้นอนนี่ ดู แต่หุ่นก็ไม่จ่อยนะครับ อ้วนครับ ลงพุงครับคุณแม่นี่ บำรุงน้ำนมอย่างเดียวเลย เต้านมเนี่ยโหใหญ่มากเลยครับคุณแม่ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมด้วยนะครับ และคอยให้กำลังใจมาตลอดครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม หมดฤทธิ์ครับ เสี่ยมิ่งของเรากำลังชาร์จแบตอยู่ครับตอนนี้ครับผม เห็นข่าวอยู่ครับ พอดีเห็นลูกช้างป่าก็น่าสงสารอยู่ครับ ก็ ป่าไม้มันก็เยอะครับ ต้องขออนุญาต ไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ พอดีแบตจะหมดนะครับผม เดี๋ยวต้องขออนุญาตไปชาร์จแบตก่อนนะครับผม ลากันแล้วนะครับ สวัสดีครับผม